Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมคุณปู่ ที แปด ต่อนะครับ ที แปด ตอนนี้ก็ ทำไปถึงไหนกันแล้วนะงานภายในนี่อยู่ข้างหลังผมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับผม เตียงเติงก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเตียงก็คือเป็นสองชั้นเนาะก็เดี๋ยวเอาให้ในในรูปเอาให้ดูเลยนะครับเห็นไหมก็ลูกนั่งข้างบนได้นอนข้างล่างได้นะครับนอนข้างบนได้นอนข้างล่างได้นะอย่างในรูปเลยนะครับผมก็คือตรงกลางเนี่ยก็สไลด์สามารถถอดได้เป็นสองชิ้นนะครับสองชิ้นก็ตอนนี้ ก็จะมีตู้ตรงนี้นะมีตู้ตรงนี้อย่างในรูปเลยนะครับตอนนี้ผมเอาไปทำสีอยู่นะครับไปพ่นสีเดี๋ยวก็ทำสีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาทำสีตรงนี้นะครับตอนนี้ปูพื้นก่อนนะครับกำลังปูพื้นนะหลังคาก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลังคาด้านหน้าด้านหลังนี่เรียบร้อยหมดแล้วเหลือเหลือเก็บตรงนู้นเหลือเก็บสุดท้ายยังไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงค่อยว่ากันนะครับ โครงหลักอะไรต่างๆผมใช้เป็นไม้หมดเลยนะครับเป็นไม้ไม่รู้หน้าหน้าสองนิ้วมั้ง สองนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็คูณสองนะครับ ประมาณนี้นะครับหนาตึกนะครับนี่ก็จะเป็นคานวางเอ่อเตียงสไลด์นะครับตัวสไลด์ นะแล้วก็ตอนนี้ ปูพงปูพื้นเพราะว่าไม้ผมใช้สิบห้ามิลนะครับสิบห้ามิลหมดเลย ทุกอย่างถอดออกได้หมดนะครับยิงน็อตออกหมดเลยแล้วก็น็อตในการฝังยึดกับพื้นเนี่ยผมจะฝังยึดกับไม้ไม่ได้ยิงเข้าไปเจาะเหล็กเลยนะ นะครับมีแค่พื้นตัวนี้ที่ผมยึดยึดเจาะหน่อยเพราะว่ามันจะได้ตั้งอย่างเงี้ยก็ต่อตั้งให้มันเสมอกันนะครับตอนนี้ก็ไล่ ไล่ติดกาติดพื้นนะครับเดี๋ยวตีพื้นตีพื้นผมก็จะไม่ได้เรียงเป็นแถวนะครับผมจะเรียงสลับอย่างเงี้ยหนึ่งสองอย่างเงี้ยสลับกันอย่างเงี้ยเป็นฟันปลานะครับ มันจะได้ดูสวยงามเนาะก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนี่นี่คร่าวๆคร่าวๆเดี๋ยวต้องหาลูกกิ้งมากิ้งมันละนะครับกิ้ง เขาเรียกอะไร กิ้งรีดตัวนี้นะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับไม่ได้ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับงาน ภายในนะครับงานภายในตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่านะไปดู ตัวสีที่จะทำนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ก็นี่โต๊ะนะครับ โต๊ะอเนกประสงค์ก็ตัวนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรก็ทำโต๊ะไปก่อนถ้าจะใส่ชิงใส่อะไรก็ค่อยเจาะเอาอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็นี่นี่นี่ แต่ว่าเป็นไม้ไม้อัดเขาเรียกอะไรไม้อัดแบบนะครับไม้อัดยางฟิล์มดำนะครับฟิล์มดำผมก็เน้นคือตัวนี้มีอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้หรือท่านอื่นอยากใช้ตัวอื่นก็ว่ากันไปไม่ได้ว่ากันนะครับไม่ได้ว่ากัน นี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพื้นนะครับ พื้นเตียงด้านล่างเนี่ยผมก็จะต้องพ่นเป็นสีนี้เวลาเรานอนจะได้ดูสดใสสบายตาขึ้นเนาะประมาณนี้ส่วนสีมาดูสีกัน นี่นะครับสี สีผมก็จะใช้เป็นสีตัวนี้นะครับนี่นี่ออกไฟฟ้าหน่อยนะครับเห็นไหม ออกฟ้าฟ้าหน่อยมันจะได้ตัดกันหน่อยนะครับ ผสมละนะครับสีพ่นรถยนต์แล้วนี่แหละพ่นแม่งเลย <laughs> นะ นี่จะออกเป็นฟ้าฟ้าในในในกล้องมันอาจจะเหมือนม่วงๆหน่อยนะครับแต่อันนี้เป็นฟ้าเฉยนะครับเป็นฟ้าเฉยเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับภายในเนี่ยผมก็คร่าวๆก็แล้วกันนะครับส่วนแอร์ผมก็จะใช้แอร์ตัวนี้แหละ นะครับเพราะว่าบางทีเรามีรถหลายคันเนาะก็ต้องใช้แอร์ตัวนี้นะครับไม่สิ้นเปลืองย้ายเอานะครับย้ายเอาสถานที่เที่ยวตอนนี้ก็มีปลั๊กมีอะไรแล้วผมซื้อชุดสายไฟมาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับสายไฟก็ใช้เป็น สองจุดห้า นะครับนี่สายไฟปลั๊กพ่วงนะ ก็พร้อมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินไฟสายไฟในระบบก็ในรถก็จะเป็น สองจุดห้า เหมือนกันนะครับคือไม่เอาใหญ่ไว้ก่อนเอาใหญ่ว่าไว้ก่อนนะครับก็คือเสียบปลั๊กเอานะครับแต่ตรงไหนที่มันเป็นกันดารที่มันมีปลั๊กก็เดี๋ยวใช้ ลิเธียมลิเธียมของผมมี สี่ร้อย แอมป์อยู่แล้วตู้เย็นก็มีนะครับตู้เย็นตัวนี้ ห้าสิบห้า มั้งตัวนี้นะครับ นะถ้าจะไม่ผิดรุ่นอะไรวะเนี่ย น่าจะ ห้าสิบห้า คิวนะครับไอ้ห้าสิบห้า ลิตรนะก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่สูงแต่ว่าสอง สองอย่างนี้คือเอาไว้ใต้ใต้ เอ่อใต้โต๊ะนะครับได้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำประมาณยี่สิบลิตรนะครับถังละยี่สิบลิตรผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ วางแผนไว้ว่าจะขึ้น ขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นตรงนี้ยื่นออกมาหน่อยนะครับยื่นออกมาหน่อยสองถังเรียงอย่างนี้ สองถังเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ เวลามันมีอะไรมันก็ น้ำมัน ผมมองอย่างนี้นะ คือผมจะไม่มีก๊อกที่มันจะเติมข้างรถนะครับเวลามันหมดปุ๊บผมจะเปิดฝาข้างข้างนอกเปิดออกมาปั๊บแล้วก็ยกถังออกมาเลยนะครับง่ายต่อการยกขึ้นยกลงนะง่ายต่อการยกขึ้นยกลงนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับถังน้ำซิงค์น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับซิงค์น่าอยู่ฝั่งนี้ที่เป็น อุปกรณ์เปียกจะอยู่ฝั่งนี้เพราะว่ามันจะได้ไหลตรงนี้ได้นะไหลลงไหลลงช่องนี้ได้นะครับเพราะตรงนี้มันก็จะมีช่องระบายน้ำนะรูระบายน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับก็เดี๋ยวว่ากันเรื่องน้ำทิ้งแล้วก็มันจะมีตรงนี้ ตรงนี้ก็จะอาจจะเป็นท่อท่อน้ำทิ้งตรงนี้มันเปิดฝาได้เห็นไหมก็จะเปิดตรงนี้ออกเป็นท่อน้ำทิ้งเลยก็ได้ก็ว่ากันไปนะครับไม่ซีไม่ซีเรียสสองฝั่งเลยนะมันมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ก็ไว้เก็บของเก็บอะไรก็ได้สายไฟไฟได้หมด นะตัวนี้สายไฟน่าจะไว้สายไฟแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวนี้ยัง เลย <laughs> นะเพิ่งประกอบเข้าไป ส่วนจะจบ ส่วนที่มันจะจบอะไรต่างๆเนี่ย อ่าปิดไม่ได้ อึ๊บอ่า ปึ๊บอ่าส่วนจะจบพวกขอบพวกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเอาเอาตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรน่าจะ ตีไม้อยู่นะครับตีไม้คือทำชั้นเพราะว่าตรงเนี้ย ท่อนตรงเนี้ยมันเนื้อที่มันเป็นฟุตหนึ่งมันเหลือได้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเวลาเราเปิดเคเปิดอะไรมามันมันจะชนนะครับเวลาเรายก ฝาเนี่ยผมจะเน้นคือเน้น service ได้ทุกอย่างผมถอดได้หมดนะครับอย่างโต๊ะเนี่ยผมก็ถอดออกมาได้เลยเห็นไหม ถอดไปพ่นสีเสร็จแล้วจะจะประกอบก็ยัดเข้าไปนะครับยกขึ้นมาประกอบเข้าก็แค่นั้นเองนะก็ไม่มีปัญหา ประมาณนี้นะเห็นไหม ง่ายง่ายง่ายๆนะครับ ไม่ยากไม่ยาก ตอนนี้ก็ใช้ของไทยวัสดุนะครับ คอสโซ่คอสโซ่นะครับ ตัวนี้พันนิดๆพันห้าสิบบาทหรือพันเก้าสิบบาทนี่แหละครับ คันหนึ่งก็น่าจะประมาณแผ่นกล่องกล่องครึ่งหรือกล่องหนึ่งนะครับค่าสภาพนี้นะก็คือมัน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 ย่นเนื้อที่สองข้างนี้ออกไปเพราะว่าสองข้างนี้เราไม่ต้องใช้ใช้นะครับแค่นั้นเอง เราก็เอาแค่นี้เป็นตัว ไอ นะมาเดี๋ยวเรามาปูกันดีกว่านะครับ มาครับเราก็ ลุยกันต่อนะครับลุยกันต่อ เอ่อ ครึ่งหนึ่ง หกสิบ สี่สิบห้าผมจะเป็นสลับกันอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะได้ดูสวยงามนะครับเป็นสลับเห็นไหมมันจะมีสั้นมียาวเห็นไหมครับเพราะว่าผมไม่เอาเรียงยาวยาวไปเลยนะไม่ มันไม่สวยนะครับ สี่สิบห้าจุดหก ผมจะมาร์กไว้ก่อน พวกนี้ไม่ต้องรีบนะครับทำไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ รีบแล้วมันจะไม่สวย อ่า ครับ สี่สิบห้าจุดหก แล้วมันจะพอดีกันเป๊ะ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 เลยครับ แล้วก็เอาลูกกลิ้งทาสีนะรีดหน่อยครับ อืม ตัวนี้มันเก้า เก้าสิบจุดสองเซนนะครับ เก้าสิบจุดสองเซนก็หารสองก็ได้สี่สิบห้าจุด สี่สิบห้าจุดหกนะไอ้สี่สิบหกนะ สี่สิบห้า จุดหกเออ ประมาณนี้ ก็จะได้ดูครึ่งหนึ่งพอดี ก็เดี๋ยวต้องตัดนะครับ ติดเสร็จแล้วเราก็ต้องตัดนะ ผมก็ต้องมานั่งรีดตัดตรงนี้ครับ ด้านหน้าจะใช้เวลาหน่อยเราก็ต้องตัดเว้า เว้าส่วนนี้นะเห็นไหม ประมาณนี้นะเห็นไหมครับ ผมจะมานั่งตัดเว้าอีกนะอู้มาเหนื่อยตรงเว้านี่แหละ
I got cuts real deep in bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
กาวตัวเนี้ยก็โคตรเหนียวเลยติดมือเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เป็นกาวยืดด้วยนะ
Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
นี่ครับผมก็ไล่ปูแล้วนะ ปูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ได้ตัวนี้จะเป็นช่องเป็นช่องแล้วก็เดี๋ยว อีกแผ่นหนึ่งก็จะมาไว้ตรงนี้ เอ่อนี่นะครับแบ่งครึ่งของเขาในละครึ่งมันอยู่นี่ นี่ครึ่งเขาอยู่นี่นะครับก็จะเป็น เพลวอย่างนี้นะสลับเป็นร่องเป็นร่องฟันปลา ปึ๊บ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 จะได้เลยมันไม่สวยข้อต่อมันจะเป็นต่อตรงอย่างนี้มันจะไม่ดูดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วถ่ายให้ดูอีกรอบสวัสดีนะครับผมตอนนี้ก็น้องอาร์มนะครับ ช่อง Eco Camp นะครับ Eco Camp นะมาเล็งนะครับมาเล็งมาดูนะครับ
อีโคแคมครับ โดนป้ายยาครับ
ก็อย่าตอนนี้เขามีรถเป็นของตัวเองแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกใคร
เอาเลยเอาเลยโอเคโอเค
ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน
นะครับก็ มานั่งปูนะตอนไล่ปูไล่ปูไปเรื่อยๆนะครับมันก็ดูสะอาดดีนะเห็นไหม พอปูเสร็จแล้วก็ขาว ปูนๆ ครับผมตอนนี้ก็ปูได้ เอ่อจะถึงท้ายแล้วนะหนึ่งกล่องก็จะเหลืออยู่แผ่นหนึ่งพอดีนะครับก็จะเหลือแผ่นนี้ เอ่อเนี่ยฮะ นะคันนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งกล่องกับอีก สองแผ่นนะครับหนึ่งกล่องกับอีกสองแผ่นพอดีนะสองแผ่นพอดีว่าตัดครึ่งหนึ่งสองอ่าพอดีนะครับ ก็จำเป็นต้องซื้อสองกล่องอะแหละนะไม่งั้นก็ไม่รอดนะไม่รอด ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ปูเรียบร้อยแล้วนะเอ้ย อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับนี่นี่ก็รันแอร์นะ Natural นะครับ Natural ก็ตัวนี้ หกพัน บี ที ยู นะพอดีแอร์ก็ อุณหภูมิภายในห้อง ถือว่าโอเคนะ โอเคเลยนะครับ ตอนนี้ปูไประดับหนึ่งแล้วเหลือตรงมุมนี้นิดนึงนะครับมุมนี้นิดนึงแล้วก็ เออ เย็นดีนะตอนนี้อากาศเย็นใช้ได้เลยนะครับ ผมตั้งไว้ยี่สิบสององศานะฮะ ก็เสียบปลั๊กนะ เนี่ยครับปกติปลั๊กก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับสถานที่เที่ยวเดี๋ยวนี้ปลั๊กเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ก็ดันเข้าไปนะขี้เกียจตัดนะ <laughs> มาช่างมัน แล้วก็ยืดยาวไปเลยครับนี่ อ่าเนื้อที่มันก็แต่จริงๆแล้วครับเป็นพื้นพื้นเปล่าๆน่าจะประมาณสองกล่องไอ้หนึ่งกล่องครึ่งนะก็น่าจะน่าจะพออยู่นะหนึ่งกล่องครึ่ง นะครับแต่ต้องซื้อสองกล่องอะแหละสองกล่องพอดีแล้วครับรถหนึ่งคันใช้อยู่สองกล่องนะครับสองกล่องเหลือนะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่ เห็นไหมครับ ก็เหลือเดี๋ยวนั่งไล่ตัดตรงนี้แล้วก็แปะแปะเข้าไปอีกนะครับไล่กงไล่เก็บตอนนี้ปิด ยุงมันเยอะนะครับหัวค่ำ ช่วงหัวค่ำเนี่ยยุงมันเยอะนะฮะ ยุงมันเยอะก็เลย เอ่อ ปิดประตูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เปิดแอร์นะเปิดแอร์ปกติตอนแรกเปิดพัดลมเอาแล้วก็ร้อนมากนะเลยเปิดแอร์เลยนะใช้แอร์มันสั้นเลยเนี่ยนะได้สบายๆนะครับ นี่นะ ตอนนี้ ผมทำเป็นเตียงสองชั้นเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันดีๆนะครับ อืม อืม นี่ฮะ เตียงสองชั้นเพราะว่าลูกนอนด้วยนะครับแล้วอีกทีนึงก็ บางทีก็เป็นป้านะเป็นป้าเขาก็เอารถสไลด์ขึ้นจากท้ายนะรถรถเข็นนะป้าเพราะว่าป้าก็เดินไม่ได้นะครับตอนนี้นั่งรถเข็นอยู่ก็เดี๋ยวขึ้นจากท้ายรถปื้มขึ้นมาก็จอดตรงนี้เลยนะจอดตรงท้ายรถนี่แหละนะครับเสร็จแล้วก็ เอ่อผมจะเอาไม้แผ่นเพราะว่าตัวเนี้ยไอ้ตรงเตียงตรงเนี้ยมันจะเป็นมันจะแยกเป็นสองแผ่นนะครับก็เอาออกแผ่นหนึ่งให้ป้านั่งตรงนี้นะครับก็จะมีโต๊ะตรงนี้พอดีนะครับเป็นโต๊ะนั่ง นะสำหรับป้าเลยเฉพาะเลยนะครับ ก็นั่งกินข้าวด้านข้างก็วางของวางอะไรได้ของแกนะครับ แล้วก็นั่งสบายๆไป นี่นะหรืออาจจะนั่งเลื่อนมาข้างหน้ายาวมาเลยมันจอดข้างหน้านี้ก็ได้นะครับก็ได้ก็ ตรงนี้ก็คือรถเข็นขึ้นได้นะครับรถเข็นขึ้นได้แล้วก็นอนทำไมผมไม่เอาเอากว้างออกมามันไม่สามารถนั่งได้นะตรงนี้ตรงนี้ก็นั่งได้นะแต่มันปวดคอนะครับมันจะปวดคอตรงนี้ เนี่ยเพราะว่าหัวเราจะมันจะก้มหน่อยนะครับเพราะว่าผมผมจริงๆแล้วคัดตามหลักจริงๆมันต้องเอาออกมาเนาะเอาออกมาก็เป็นเตียงสองชั้นแต่ว่าก็นอนข้างล่างได้แค่คนเดียวจริงๆแหละเพราะมันจะแคบตรงนี้มันก็จะมันก็จะอึดอัดหน่อยแต่ตรงนี้มันมันกว้าง ข้างล่างก็นอนได้สบายๆไม่อึดอัดนะไม่อึดอัดประมาณนี้ก็แล้วกันส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็เท่ากับ ใส่ฟูกลงไปนะครับฟูกก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึงฟูกผมว่าจะใช้สักสองนิ้วก็พอนะครับ แค่นั้นเองไม่ได้นอนประจำบ่อยหนักหนาอะไรมากมายก็เอาประมาณสองนิ้วก็พอละนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเดินไฟไฟตรงข้างใต้เนี่ยใต้รางสักสองเส้นนะครับ หรืออาจจะเส้นเดียวก็ได้นะ แล้วก็ข้างในตู้อีกนะครับข้างในตู้อีกสองจุดนะครับส่วนไอ้โบโบตรงนี้ผมจะทำอย่างนี้ไว้ก่อนแต่ว่าฝาผมทำไว้แล้วแหละนะครับแต่ว่ายังไม่ใส่ดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะโอเคไหมนะ มันจะใช้งานมันยังไงนะครับค่าโอเคก็ไม่ต้องใช้ฝาก็เดี๋ยวทำชั้นใส่ข้างในก็จบแล้วนะครับตัวไหนยาวยาวโยได้ตรงนี้ต้องปิดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ปิดนะแล้วก็ ตรงนี้ผมว่าจะทำเป็นบาร์ตรงฝ้าประตูเดี๋ยวทำเป็นบาร์ขึ้นนะครับตรงนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ยุ่งกับมันนะแผงประตูนี้ผมไม่ยุ่งเลยปล่อยมันนะครับ feel มันได้นะครับ feel มันได้ <laughs> หน้าตรงหน้าต่างไอ้ผ้าม่านเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ตอนนี้ เอ่อ มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ การทำ วันนี้ก็ทำมาแล้ววันที่ห้านะครับวันที่ห้าได้ได้เตียงได้เตียงสองชั้นนะครับอย่างในรูปเลยนะครับลูกนอนแล้วก็ได้โต๊ะฝั่งนี้นะครับฝั่งทางนี้นะอืม เดี๋ยวเลื่อนให้เดี๋ยวเลื่อนให้อืม เนี่ยฮะได้โต๊ะฝั่งตรงแอร์นี่แหละนะตรงแอร์เนี่ยโต๊ะโต๊ะชุดหนึ่งนะครับโต๊ะชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ เป็นโต๊ะกั้นตรงนี้ก็จะกั้นเอ่อกั้นที่นอนนะครับกั้นที่นอนขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นบาร์ข้างบนก็ว่าจะจะทำนู่นนี่นั่นนะครับวางอาจจะวางเตาวางอะไรตรงนี้ด้วยเหมือนกันด้านหน้านี้ก็จะทำชั้นไว้หน่อยนะครับ ทำชั้นแต่ว่ายกออกทุกอย่างผมยกออกยกเข้าได้หมดเห็นไหมตรงเนี้ยโต๊ะนี้ผมก็ยกสามารถยกออกไปทำสีได้นะครับ เอาไปทำสีไปพ่นสีอะไรต่างๆแล้วก็ยกประกอบเข้านะครับก็ยิงน็อตยิงน็อตประมาณ สองสาม จุดก็อยู่ละนะประมาณนี้แล้วก็ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแท้งน้ำอะไรครับสองถังอย่างอย่างต้นคลิปไป ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ แอร์ตอนนี้เย็นนะโอเคเลยนะอุณหภูมิได้เลย ด้านหน้าเป็นยังไงด้านหน้าโอเคนะครับอุณหภูมิด้านหน้าไม่มีปัญหาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่านั่งในรถนะนั่งในรถตอนนี้ เปิดไฟ แอล อี ดี เนี่ยฮะ แอล อี ดี สามสี่ ตัว แอล อี ดี ตอนนี้ผมเปิดผมใช้แบตตัวนี้นะ เนี่ย เข้าวันที่ห้าแล้วนะยังไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไรเลยมันก็เหลือๆนะครับเหลือๆแบตลูกเดียวส่องสว่างนี้ไม่มีปัญหานะครับส่องสว่างไม่มีปัญหาเลย มันเป็น L มันเป็น แอล อี ดี อ่ะมันก็เลยประหยัดเนาะมันก็เลยประหยัดมันก็เลยทำให้เอ่อไม่สิ้นเปลืองไม่สิ้นเปลืองไฟนะแค่ร้อยแอมป์ก็เหลือๆแล้วนะร้อยแอมป์ก็เหลือๆแล้วนะครับแบตเตอรี่รถกระบะนี่แหละของเรานี่แหละนะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ครับก็มาอัปเดตนะครับคุณปู่ ที แปด ที แปด นะคันนี้ ที แปด นะดูอัปเดตแล้ว ที แปด ก็ เอ่อ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะหัดทำนะ <laughs> หัดทำก็คือผมไม่อาจอาจจะเฟอร์นิเจอร์ผมไม่ได้เลิศหรูไม่มีอะไรแบบลิ้นฉอกลิ้นชักอะไรมากมาย เพราะว่าหนึ่งเกะกะนะเกะกะเพราะว่าผมใช้เป็นกล่องพลาสติกอยู่แล้วนะครับ เวลาจะไปไหนอาจจะบางทีเอาเตตันไปก็ยกไปทั้งกล่องงั้นง่ายกว่านะครับ เพราะมันมีรถสองคันสามคันในการเที่ยวนะครับ อย่าง บี บี ก็ยกทั้งกล่องขึ้นไปเลย อย่างเงี้ยนะกล่องเนี้ยสมมติว่ากล่องเครื่องมือไอ้กล่องกล่องอุปกรณ์ผมเนี่ยหนึ่งกล่องมันจะครอบ cover หมดเลยนะ ก็จะมีทั้ง เอ่อตะกงตะเกียงอะไรต่างๆนะครบหมดเลยอยู่ในนั้นนะครับ อยู่ในกล่องนั้นนะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้กล่องเอาไม่มีชั้นไม่มีลิ้นชักไม่มีอะไรเลยนะครับ เนาะมันเพราะรถรถหลายคันไม่ได้ใช้คันเดียว แล้วก็ใช้จุดประสงค์หลักก็คือหนึ่งมันเข็นรถได้นะครับ ขนของได้นะอย่างอย่างอย่างช่องเนี้ยเห็นไหมมันขนของได้นะครับ มันขนของได้เนี่ย มันสามารถเนื้อที่มันเหลือเยอะอะมันเม็ดมันเกือบเม็ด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 หนึ่งอะนะครับเม็ดหนึ่ง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เกือบเม็ดอะเก้าสิบเซนประมาณนี้นะ ประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย